ขอเสียงคนขี้เมาหน่อยแล้ว
ครับสวัสดีครับอยู่กับผมอีกเช่นเคยครับเปาสายบันเทิง ความเดิมจากตอนที่แล้วที่ไปใส่มองแล้วเจอดงปลาชะโดครับวันนี้ก็จะมาทำเมนูต้มยำปลาชะโดใส่ใบมะขามใส่ใบกระเพราควายครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เต๋าวัยรุ่นสะเรนกับพี่บิ๊กสุรินทร์อีกเช่นเคยครับหาอยู่หากินอีกแล้วครับแก๊งนี้อยู่ว่างไม่เป็นครับต้องออกล่าหาปลาหาปูหาหอยหาเห็ดนั่นแหละครับหลังจากที่เราได้ปลามาเยอะเราก็กลับมาบ้านพี่เต๋าครับมาที่ร้านตัดผมพี่เต๋านี่แหละครับมาทำอาหารกันส่วนผมก็ทำปลานี่แหละครับส่วนครัวคุณบิ๊กเขาก็ก่อไฟและเตรียมอุปกรณ์และเครื่องปรุงครับส่วนพี่เต๋าก็นั่งเล่นยืนดูนั่นแหละครับวันนี้ให้พี่เต๋าสบายหนึ่งวันครับในส่วนของปลาชะโดเราก็ได้เอาไปย่างกินแล้วส่วนหนึ่งแล้วก็เหลือจากการย่างมาทำเมนูต้มยำครับแต่บางคนเขามาเม้นบอกว่าปลาชะโดได้ตัวประมาณนี้เอาไปแดดเดียวน่าจะอร่อยงั้นคลิปหน้าถ้าได้ปลาชะโดอีกเดี๋ยวจะไปแดดเดียวกินครับส่วนอุปกรณ์ปรุงก็มีข่าตะไคร้ขมิ้นพริกสดกระเพราควายวัตถุดิบก็เก็บได้บริเวณบ้านพี่เต๋านั่นแหละครับอันดับแรกเราก็จะมาใส่ใบกะเพราก่อนเลยครับแล้วตามด้วยพริกแกงที่เราทุบกับถุงนะครับแล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศครับบรรยากาศหลังฝนวันนี้ก็สดชื่นครับพอน้ำเดือดก็ใส่ปลาชะโดลงไปเลยครับเมนูนี้ก็เป็นเมนูครั้งแรกนั่นแหละครับที่ผมได้กินปลาชะโดปกติไม่ค่อยได้กินครับพอเราใส่ปลาแล้วเราก็เอาใบตองนี่แหละครับมาปิดไว้หลังจากนั้นก็ใส่ใบมะขามลงไปครับพอใบมะขามเปลี่ยนสีเราก็ใส่ปลาร้าพริกผงผงชูรสลูกโดดและตามด้วยกระเพราควายครับหลังจากนั้นเราก็บีบมะนาวครับเป็นอันว่าเสร็จครับตอนนี้พี่บิ๊กก็จะทำการชิมครับว่าผ่านหรือเปล่า
ชิมเลย
ก็ขอบคุณทุกท่านที่ดูมาถึงตอนนี้ครับสงสัยจะหิวข้าวกันแล้วเนาะมาเด้อมากินต้มปลาชะโดด้วยกันครับสดน้ำร้อนๆบรรยากาศหลังฝนแบบนี้อร่อยแน่นอนครับ
อ๋อมาครับมาครับมาครับอ่าวันนี้
อ๋ อ
วันนี้ก็นั่นแหละครับเป็นการว่าล่าเป็นผลสำเร็จนะครับก็ได้ลูกคอกปลาโดมา
อืม
ประมาณสามสิบกว่าตัวแล้วก็ปิ้งกินอยู่นู่นแล้วก็นี่ครับต้มปลาโดก็ก็ไม่เคยกินนะครับทำหาหาดูเพราะว่าเขาว่าบางคนว่ามันคาวแต่ตัวเล็กนี่ไม่ค่อยคาวครับอ๋อ เดี๋ยวชิมก่อนครับชิมน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอออ่ะ อืม
ต้องเก่งอ่ะ
อืม ร้อนร้อนร้อนเอา
เปิดตอนก่อน
อืม
บักสองเศร้าพี่น้อง
อืม
อ่า
อีสานอีสานเอิ้นบักสองเศร้า
วันนี้ก็ จะมาชิมเนื้อครับอ่ะพี่เต๋า
ดูดิ
พี่เต๋าก่อนครับอ่า วันนี้อยู่กับไวรินไวริน
เดี๋ยวดู ไม่ได้
เวเรนเว
สุรุน
สุรุน
เรนซุน
<laughs> ก็อยู่กับอ่าพี่บิ๊กสุรินนะครับอ่า
โอ้พี่เน่ครับ
กระบอกกิ๊กครับ
อ่า อืม อันนั้นแหละครับ
จืดครับ
แซ่บแต่เนื้อก็มีก้างนิดหนึ่งแต่ว่ากินได้ครับก็นี่นะครับวิถีชีวิตของไอ้หนุ่มเซาะกราวหรือว่าวิถีชีวิตของคนเซาะกราวหรือว่าคนอีสานบ้านเราเนาะ หาอยู่หากิน
อืม
หาเท่าที่ได้กินเท่าที่ได้ ไม่ไปเบียดเบียนใคร เดือดร้อนใคร แค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับส่วนคลิปนี้ก็ขอให้พี่บิ๊กปิดคลิปลาด้วยนะครับ
บริสุทธิ์
สวัสดีครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับพี่ เต๋าวัยรุ่นสเรน
อ่า
อาจารย์เปาสายบันเทิงนะทุกช่องทางในการรับชมเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวกับ พิถีบ้านๆนะครับ ใครชอบคลิปพวกเราก็ฝากไปติดตามทั้ง สาม ช่องทางเพจบิ๊กสุรินทร์แฟนเพจแล้วก็เปาสายบันเทิงวัยรุ่นสเรนสวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับพี่เต๋าอ๋อ
บ
สวัสดีครับ
อืม